草ないでしょ。
สวัสดีครับ เราอยู่ช่อง NARU เราอยู่เกม One Punch Man The Strongest Server 598 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เฮากัน เฮาตอนนี้ฟิกเกอร์ก็อยู่กลุ่มที่ 6 นะครับ ก็อันดับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ไม่รู้จะตกไหม แล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่ 8 ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 7 กิลอยู่อันดับที่ 1 นะครับ ก็วันนี้ก็เหลือกิจกรรมของอันนี้นะครับ เหลือไม่กี่วันนะครับ ก็จะออกไปแล้วเหลืออีก3วัน ฮีโร่ปีศาจตอนนี้ผมก็ตกมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ ไม่รู้ว่าจะดันขึ้นวันนี้ได้ไหม เพราะตัวละครที่ได้มาไม่ดีเลย ฝึกฝนพิเศษก็ฝึกเป็นด้วงอาชูระคาบุโตะนะครับ
趣味でヒーローを。
เดี๋ยวไปดูไซตามะ ไซตามะตอนนี้ก็อยู่ภาพเจนอสนะครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปลดที่ 12 ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวล 55 นะก็สามารถทำดาวม่วงได้นะครับ ดาวม่วงตอนนี้ผมก็ทำอาชูระคาบุโตะ2ดาวม่วงนะครับ เพื่อปลดพลัง
ほんと、
แล้วก็ฟูบุกิ1ดาวม่วงนะครับ
私がいないとダメね。
ก็วันนี้เราก็สามารถจบบอสโกลิบัสได้นะครับ ขึ้นมาเป็นบอสเกเรกอนชุบนะเซิร์ฟ598นะครับ มันก็ไม่ทันกิจการอัพดาวนะครับ น่าเสียดายมากเลย ตอนนี้นักบวชของผมก็ยังไม่ได้รับของมากนะครับ เพชรตอนนี้ก็เหลือ26นะครับ พลังงานตอนนี้ซื้อถึง150นะครับ ปอกม่วงถึง185 ที่มันถึง185เพราะผมมือลั่นไปกดนะครับ ตัวดำก็เหลือ18ไป ก็น่าจะทันตัวดำเลยครับ ส่วนฝึกฝนตอนนี้ก็เราปลดอันนี้ได้แล้วนะครับ ฝึกสายนะครับ ต่อสู้ชั้น3ครับ พลังชั้น3 ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
草ないでしょ。